คำไหนคำนั้น16ก็คือ16แล้วว่ะ <laughs> สาธุเนาะ
สาธุสาธุ
เนาะ
ตีลังกากลับไปกลับมา
ตีลังกา19ค่ะ19 16นั่นแหละค่ะ19 16ตัวที่แม่ครู่ฝัน6226พร้อมกับ68นะคะ
ครับผม
พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อให้ได้เป็นแค่แนวทางค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ
ครับผม
เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็ขึ้นอยู่ที่บุญบารมีของเฮาแต่ละบุคคลนะคะสร้างบุญมาบ่คือกันสะสมสร้างบุญมาบ่คือกันก็เลยได้บ่เท่ากันให้ว่าได้ยินนำกันแต่ว่าผู้หนึงได้ล้านผู้หนึงได้พันจังซี้ <laughs> มันก็แล้วแต่บุญนะคะเพราะว่าเขา
ครับ
จับสลาก
บ่มักเนี่ย
แม่นไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เด้อฟังแล้วก็ได้นะ
ค่ะ แม่ครู่จะไว้แล้ว
หาโศก
16ไปหาซื้อ19เลยก็บ่ได้เลยได้16อันนั้นยังบ่19แผงนะ แผงละ19 16ยังละเอามาเอา
นี่มันนี่มายังมาเข้ากล้องแล้วกัน
มาหนี ที่เอาได้ปลาร้าน้ำหมูไป เอาบ่ทันได้เอามาแจกนั่น
เอามานี่มาดีมายืนโชว์กลางๆ
เอามายืนสู้
หุ่นโชว์ไปทางหุ่น
นี่เด้ 91นานเพิ่นจกไว้เยี่ยม
ครับ
ได้อีหลี19 16มันคือได้แผงนี่แหม
เอาช็อตนะลูก
เอาไปสู้พ่อมา
ครับผม
หยิบไป
ไว้เพิ่นเบิ่งแน่พุ่นเต็มแผงพุ่น
ยังแต่แผงอาญาอยู่สามารถขายให้แม่คู่ผู้เดียวสันรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
ครับผม
ปักเสียเองมาหยิบเร็วๆ
หาเลขตัว
มาหยิบ
หาเลขตัวฝันก่อน
เอาอันนี้แจกกันเอาตัวฟันของอาจารย์เพิ่นฟันได้5775ว่าซั่นเพิ่นฟันได้457เอา
แต่ละ57มีบ่
บักเสียเองมีอีหลีสัตว์ตัวมันฟันมัน
ลอตเตอรี่
เขาบอกเสียเอก53ตัวผู้ให้หมู่บ้านเนี่ยผู้ให้แม่เตียงนะคะใบละพันไปมัดจำหมอลำไว้ด้วยว่าสัตว์935แม่นบ่แต่โม่935คือ953โอ้ที่จอยบ่ทันได้โอ้
57
เอาไว้เนี่ย
คือค่าลาบป่า
อันนี้ฝันมาขึ้นใน5775 เพื่อไว้
ค่ะ อันนี้ความฝันของอาจารย์สมจิตเลย ค่ะ อาจารย์ร่วม มาเด้อมาเด้อคันผู้ใดบ่ซื้อออกจอบ่ถือ
สื่อเห็นจะๆเลย
ต้องซื้อเอ็นจ้าๆแต่ว่าก็สิ หูจนอื้อหมดแล้วล่ะบัดนี้ อันนี้ เป็นหยังคือซื้อหูจักบ่6776เพราะว่ากราฟเก้าเกียร
อ๋อกลับเก้าเจ็ด
มันเลยเป็น76
อย่าลืมนะว่ากลับเก้าเจ็ดแล้ว
ครับเก้าเกียร
ปัญหาเด็กกลับเก้าเจ็ด
ปัญหาชาว
ค่ะพี่นี้พิจารณาเนาะค่ะเนาะเอาความฝันยังอยู่ตัวนี้86ยิ้มเอา ความฝัน6886เอาไป
ครับขายสดๆหมาดๆสดเลย
นี่คือ
เอาเราสิเบิดต่อกล้องหน้ากล้องมาเลยตอนนี้
<laughs> คันบ่ขายอยู่นี่บ่ได้ขายมันว่า ต่อกินแกงซื้อตัวได้เนาะบาดโอ้ เอานี่ล่ะมีแต่ความฝัน
ครับผม
ได้12 ล้านก็เอาละยิ้ม
ครับ
จะ12 ล้านเพิ่นเขียนไว้
โอเค
เออ
จังให้เพิ่นร่วม แต่ว่า6226คือสิบ่มีแม่นบ่
เจอจับเขาก็จับอีกคือกันล่ะ
<laughs> ผู้นึงกลับจับ71ผู้นึงจับ61
ยันได้รวยเลยตื่น
จะรวยเลื่อนกัน
จับได้ปะ
ได้นำกันนะคะได้นำกันอยากให้ FC ได้สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ปูว่ามื้อนี้ปูตาเมาปลาร้านะคะเพียงขวดละ16 บาท
ครับผม
ค่ะปูว่าคันพอบ่ซอยมันก็สิบ่รอด
เอาเสียเอกมาเอากับเจวัน
หายางเขามาเพิ่นได้หมดทุกคนแล้วเนี่ย
ที่หลังนะ
<laughs> พวกนี้มาสายมาสายดีกว่าไม่มาปกติปูว่าขวด35แต่ว่าปูตาเมาขวดละ16 บาท เมาแจกลูกแจกหลานแล้วว่าหาผู้ใดมาที่หลังเอาที่หลังนะคะ <laughs> ปักเสียเอียพึ่งมาครับบันนะ <laughs> ก็เลยได้เอาสุดท้ายหมู่ นั่นล่ะพิจารณาเด้ออยู่ในขวดปลาร้าน่ะ <laughs> ปลาร้าค่ะ อาบัดนี้ค่ะสิเป็นครูอีกผลงานเพลงหนึ่งแล้วกัน ช่วยที มีปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานอยู่ชุ่มกินเย็นให้ลูกหลานอยู่ชุ่มกินเย็น ตำนานเล่ากล่าวมาลูกศรัทธาก่อสร้างความดี ได้เป็นเพื่อเป็นสักขี ลูกหลานมีบุญได้มาเจอลูกหลานมีบุญได้มาเจอ ขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำบายสีสักการะบูชาได้ทำบายสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหว้ทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง สมเป็นองค์นางสร้างเมืองให้เลืองด้วยบารมีให้เลืองด้วยบารมี ขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำบายสีสักการะบูชา ได้นำบายศรีสักการะบูชา องค์เจ้าย่าลูกขอวอนไหว้ ทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง สมเป็นองค์ล้านสร้างเมือง ให้ลือเลืองด้วยบารมี ให้ลือเลืองด้วยบารมี
สวดๆนะครับ
ค่ะ ผ่านไปนะคะ ขอพรองค์เจ้าย่านะคะ หรือว่ารำบวงสรวงย่าเก้าเศียรของเฮาที่เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ ยังบ่ทันถึงปีค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังสร้างปู่นาโคพร้อมกับมหาเจดีย์อันยิ่งใหญ่นะคะ ด้วยบุญบารมีที่ผู้ข้าแม่ครูหอมหวนสะสมสร้างบุญมา ขอบุญบารมีส่วนนี้ที่แม่ครูสะสมสร้างบุญมา ขอให้ลูกหลานปู่สุผู้สุคน ลูกหลานทั่วโลกนะคะ ที่กำลังติดตามชมอยู่ในขณะนี้ ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมาเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ขอให้ปังๆ รวยๆ 16 19 สาธุ
รำถวายนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอฟซีท่านที่บ่ได้เดินทางมาครับ ร่วมพิธีครับ ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับ อยู่บ่ว่าที่การทำการทำงาน หรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะ ครับ ก็ขอให้ได้โชคได้หมานนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับ ปู่กับแม่ครูก็เน้นนะครับ 1619 นะครับเนาะ 1619 แล้วก็ความฝันของแม่ครู
เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ
ฝันเนาะครับ ฝันแต่ต่องวดก็คือ 262 แล้วก็มา
ชัดเจนบ่คะ
68 เนาะครับ แต่ว่ามื้อสุดท้ายครับ ปู่ให้แม่ครูมาแจกปลาร้าเนาะครับเนาะ ครับ ครับ คนละขวด ว่าซั่นว่าน้ำปลาร้าขวดละ 35 บาท แต่ว่าขวดละให้แจก 16 วันเนี่ยก็แตงโม
ขวดละ 16
ขวดละ 16
ปู่ตาบอก 16
เออ ครับผม ครับ มันก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ ครับ ปู่ตาบอก 16 ว่าซั่นว่า ครับ ให้โชคๆ มันๆ นำกัน 16 19 เป็นตัวเดียวกัน ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดยิมพร้อมกับทีมงาน ครับ มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากเอาปัจจัยของพ่อแม่พี่น้อง ครับ ขึ้นถวายเป็นโค้งสุดท้าย ปู่ตาสิย้ำโค้งสุดท้ายตัวใดครับ ก็รอติดตามในคลิปสั้นนะครับเด้อ ในคลิปสั้น เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึง